ไงถ้าอยู่ที่นี่ก็โอเคพร้อมช่วยเหลือ
อาซินอยู่นี่เวลาซินจะไปโน่นพ่อมานี่
ถ้าจะไปช่วยป้าก็ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่ให้สินเลือก
สับกันมาก็ได้ เก่งดีดี
ให้สินตัดสินใจแล้วกันว่าจะอยู่ยังเอายังไง
สับกันก็ได้
ตอนนี้โบโดยสกบอลอาปา ตาบนเนี่ยโบไม่บบุญจ่าไม่
โอ้เดี๋ยวพ่อจะไปดูงานก่อน
เจเนาะ ไป แซ่ปาไป
ให้สินพูดเลยแม่บอกให้สินเลือก เราไม่บังคับนะแม่เราไม่ได้ว่าเพราะว่าตอนแรกเราปอไม่รู้ว่าเขาจะไปเลี้ยงช้างป้า
ตอนนี้
ก็คือป้าเขาจะให้ไปเลี้ยงช้างแต่น้องสินก็ยังไม่ตัดสินใจใช่ไหม สินก็ยังไม่ตัดสินใจปอก็เลยว่าถ้ายังไม่มีงานหรืออยากจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้เราพร้อมดูแลพร้อมช่วยเหลือก็คือตอนเย็นก็ถ้าอยากไปไล่ผลไม้ป่องแปงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่ออนาคตเบอร์จะทำกระท่อมให้อยู่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเผื่ออนาคตป่องแปงมีลูกก็จะให้เลี้ยงดูแลไปเลยยาวๆถ้าว่าอยู่กับเรามียาวๆแน่นอนเพราะว่าเราไม่เคยไล่ใครออกอยู่แล้ว มีแต่อยู่ด้วยกันไปยาวๆ ก็คือให้น้องตัดสินใจเอาว่าจะชอบยังไง อันนี้เราไม่ได้กีดกันว่าจะไม่ให้ไปไหนนะก็คือให้น้องสิตัดสินใจเอาเลยว่าชอบแบบไหนเนาะ
อยู่นี่
แม่ก็อยากถามว่าอันนี้แม่อ้อยก็ถามว่าพูดออกมาเลยว่าสินจะเลือกยังไง
ก็ยังตัดใจจากที่นี่ไม่ได้ครับจะไป ก็ยังอยาก
ยังอะไรนะ
ยังตัดใจจากนี้ไม่ได้
ยังตัดใจจากตรงนี้ไม่ได้ ถ้าจะ
ถึง
ไปงั้นให้พ่อไปก่อน
ยังคิดถึงที่นี่อยากคิดถึงที่นี่ก็อยู่ที่นี่ไม่มีใครอะไร แต่เราว่าก็อยู่ที่นี่ก็โอเคเนาะ
ให้ ไปกับพี่ไปก่อน ไปกับพี่แล้วก็ไปมาก็ได้เองมาสลับกันก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าก็ไม่ได้ ให้เขาคิดค่อยคิดนะคะให้เขาค่อยๆคิดโอเคก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับนะคะ
เก็บสะ
แล้วแต่โอเค ไม่ใช่ตัดสินใจแต่ว่าอยู่ที่นี่เราก็พร้อมช่วยเหลือพร้อม support นะแม่เนาะ
มาคุย
อยู่ที่นี่แหละล่ะ <laughs> ว่าแตงโมบอกว่าทางแตงโมบอกว่าอยู่ที่นี่นะคะ เอาสินมาเอามาตอบว่าให้เขาคิดก่อนแม่อ้อยเขายังตัดสินใจไม่ถูก คือใจเขาบอกว่าเขาผูกพันที่นี่ก็อยากอยู่ที่นี่เราบอกว่าถ้าจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ก็คือมีงานให้ทำตลอดอยู่แล้ว อยากจะไปไล่ผลไม้ก็ไปไล่อยากจะทำอะไรก็ทำเอาอยากจะมาไล่วันไหนก็มา โอ้สินได้500คะแนนโอ้ ปังมากปังมากนะคะให้ขอไปคิดก่อนใช่ก็คือตอนแรกที่ปอปอเสนอไปเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปเลี้ยงช้างป้าไงก็คือป้าเขาน่ะก็อยากให้ไปเลี้ยง ก็คือตอนแรก คุณแม่วิมลสวัสดีค่ะ
ลงแล้ว
ก็คือลงวัดเรียบร้อยลงวายุเรียบร้อยใช่ไหมน้ำฝน
น้ำคุณยัง
แล้วน้ำฝน น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน40เท่าไหร่นะ น้ำฝน โอ้ยขอแตงโมไปไหนล่ะคะ
ไปให้ยาวโอ้
เอาไปค่ะเอาข้าวโพดไปด้วยข้าวโพดไปด้วยเอาน้ำส้มไปด้วยน้ำส้มเอา น้ำส้มไปให้ย่าโอกินด้วยเอาแตงโมเอาข้าวโพดเอาไปเลย
ลุงโล งาน
เอาน้ำส้มไปให้ย่าโอกันด้วย สินมารับเห็นไหมอยู่ตรงเนี้ยเชื่อเลย ว่า คุณแม่ไม่ทอดทิ้งอยู่แล้ว คุณแม่ของเราท่านใจดี มีเมตตาอยู่แล้ว กราบขอบพระคุณแม่อ้อยนะคะคุณแม่อ้อยเมตตาคะแนนให้น้องสินนะคะ500คะแนนนะคะคุณแม่ค่ะเอ็นดูเมตตาน้องสินนะคะสาธุบุญกับคุณแม่อ้อยด้วยค่ะกราบขอบพระคุณแม่อ้อยค่ะ สินรับยืนอยู่นี้สินรับปากไว้นะอะไรนะแม่ แม่นะคะพอร์ตสินตลอดแม่บ้านนี้ใจดีนะคะลองคิดดูดีๆทุกคนก็อยากให้สินอยู่กับแม่ปอปอเนาะเพราะอยู่ที่นี่นะคะยังไงใช่ค่ะคุณแม่เราไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้วแล้วก็คุณแม่ของเราท่านก็ ใจดีอยู่แล้วคอยช่วยเหลือคอย support อยู่แล้วอันนี้ ให้น้องสินตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าจะยังไงถ้าอยากจะไปไหนก็ไม่ว่าถ้าอยากจะอยู่นี่ก็ยินดีเราก็ยินดีคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว รับปากกับแม่ไว้ว่ายังไงอย่าลืมที่แม่อ้อยบอกนะ
แม่ต้องรู้เลย
รับปากกับแม่อ้อยไว้ว่าอะไรอย่าลืมที่แม่บอกนะ ครับผมอ่ะ เคยรับปากอะไรกับแม่ไว้อย่าลืมนะ ครับผมโอเคครับผม
ได้
ให้ตัดยอดเรียบร้อยแล้ว
ตัดยอดเรียบร้อย
ฮะลงเท่าไหร่
ต่อแดง
พอลงเลยบัตรถึง
มาสนุมองเอตอนแรกมานะตาหำ
กันเดียวแล้ว
48 48มอง48
8
มองไอ้ผลไม้เบื่อได้8 6
ผลไม้ท่านเนี่ย
8 6 48มองไอ้ ลงให้ทองสุกหน่อย120รอบแรกทองสุกเอาไปแล้วใช่ไหม รอบ2 120ให้ทองสุก ชิ้นอยู่นี่เผื่อตาหนูเล็กเผื่อตาไม่ไหวใช่นะคะช่วยเหลือกันเนาะเห็นไหมอยู่ที่นี่มีคุณแม่คอยช่วยเหลือ ให้เขาตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าเขาจะ
ตาไปเห็นหยังมาตาอ่ะ ไปเห็นหยังมา
ครอบครัวดีเลย
โอ้
ครอบครัวนี้ไปไอ้ยัง
ไปร้อยเบิ่งหยังมาเนาะ
วันนั้นดูกันโดน
บอไปนี่ไหมไปเบิ่งต้นก้อนไว้ วันนี้พวกนี้มาพ่อกันพอดี
มาชมด้วยเลย
โอเคจ้า
เอา นอกนั้นเอา
ชูกันซะ สองคนที่ไม่ได้รู้นะ
โอ้ปวดหัว
จ้าโดยยุ่งว่ากับข้าวรถไปเลย ถูกว่าโทรศัพท์โอน
ฮะ
ไอ้ที่แม่เราดูน้อยใช่ไหม
โถบอยซื้ออะ
ไปส่งให้ตาหำด้วย48
เออส่งดูบ้านสนุ
บ้านสโนบ้านสโนบ้านสโน
ที่หมู่บ้านน่ะที่หมู่บ้านน่ะทะลุ บนนี้ขึ้นพายดูนี่นะ
คนที่ไม่ได้เอามานี่ เดี๋ยวบินกิน
ฮะ
บินหนักมากเลย
60นับแม่วะ
ผมไม่ชอบ
มาสองมาสี่แล้ว
60คนหมด60คนหมด
เออเออเออ
คนในบ้าน ในบงในเด้อ
มันก็อยู่ในรถนั่นแหละพาไปส่งเลยเอาไปส่งเลย
ใครที่ยังไม่ได้ครับ
ปอปอก็ให้สินอ่านแอปเจียว
ลงไปตรงไหน
สินไปแล้ว
อะไรผมยายเป็นไร
ฝาใหญ่เหลือ40เออ
เดี๋ยวจะฟังเลย
สินอ่านแอปเขียวไม่อ้อยหน่อย
ก่อนที่ดูก่อนที่แบบ อันนั้นของใคร
อ๋อยลงเพิ่ม120ตามมาช้าหมดแล้วจ้า
ลุงไม่ได้นะ
กับบัว
มาผมบัวความสุขเหรอ
เมตตาปิดขนมได้เด้อนะคะ300คะแนนแล้วก็น้ำส้มนะคะ น่าจะเป็นขนมต้มนะอันนี้เป็นขนมเทียน แม้เป็นขนมเทียนก็อร่อยค่ะ ขนมเทียนกับต้มก็ไม่ต่างกันนะ ต้มก็เหมือนกันแต่ว่าเทียนห่อใบตองเหรอ แม้ขนมมันก็เหมือนกันนะ เทียนกับต้มเหมือนกัน แค่ห่อใบตองกับไม่ห่อ อันนั้นก็โรยมะพร้าวมันก็เหมือนกันแหละแม่รสชาติเดียวกัน <laughs> มันไม่ต่างกันนะขนมต้มแค่โรยมะพร้าวข้างบนขนมเทียนก็แค่ห่อ สุดแล้วมันก็ไส้มะพร้าวเหมือนกัน เนี่ย20คะแนนถูกมากเลยนะ มีอยู่15ชุดนะคะ300น้ำส้มก็เหลือนะคะ5ขวด100ขอบพระคุณคุณแม่โม คุณแม่มนชิน คุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะแม่